เทมท่าแดแด ท่าแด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 อุ้ยเหี้ย ท่าแดแด ท่าแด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  แตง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  ฮ่าฮ่าฮ่า พวกข้าก็กำลัง จะมาโจมตีจักรวาลของเอง รูสกีบีดอบตอบตอบเยสเซส ตายให้หมดออกไปจากจักรวาลฉันซะ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ขับเรือไปก่อนล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ข้ามาจักรวาลนี้ได้แล้ว อืม เดี๋ยวก่อนนะ จักรวาลสกิบิดี้ของเรา เดี๋ยวก่อนนะ
ป้อนข้าวน้องสิ
ฮ่าข้าเป็นหัวหน้าของพวกนี้ เปิดเพลงตึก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 แตกตึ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 ก เพลงอะไรวะเนี่ย เพลงที่เขาให้ทำมา เฮ้ยพวกเองอย่าค้ำสิวะ ข้าบอกว่าอะไร เพราะพวกเจ้าสองคนมันมีมากพอเหรอ เอาหัวไปคิดสิต้องเอามาเป็นร้อยๆคนดิ แต่ว่าเรา แต่ว่าถ้าส่งไปเยอะขนาดนั้นก็ตายกันหมดแล้วทำไง เฮ้ยส่งส่งไปก่อนเถอะ ไปถล่มไซเรนเฮด โถ่เว้ย เอ้ย ได้ลูกน้องไม่ได้เรื่องอีกแล้วเหรอ มันจะขับไล่พวกแกออกไปเลย ออกจากฐานทัพไป สายออกไปเลยนะ ไปได้แล้วปลาไม่โดนวะ เอาเรือก็ได้ ไป ไปได้สักที เบื่อเบื่อกับลูกน้องอย่างนี้
ร้อนเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเป็นไททันสปีกเกอร์แมนที่อยู่ในเขมรแดง
น้องได้กินไปบ้างไหม
และนี่
มันได้กินข้าว
สิบนาทีผ่านไป ได้เวลาประชุม เอาล่ะ พวกเรา
อ่ะมัมมัมอ้ำอ้ำ
ฉันเป็นทีวีแมน คำ มา
มากินข้าวอ่ะ
ตอนนี้ทราบหรือยังว่าไททันสปีกเกอร์แมน
ปากก็ลูกปาก
เป็นคำเมนแดง เฮ้ย มันก็เป็นมันก็เป็นแค่ข่าวหลอกลวง ใครจะไปเชื่อ เชื่อสักหน่อยยังดีนะเพื่อน เพราะว่า ฉันนี่แหละเขมรจริงๆ
นะ
ฉันถือธงพวกแกตายกันให้หมดเลย
ว่าไง
เฮ้ย เฮ้ย พิว พิว เฮ้ย เฮ้ย ฉันต้องมาแอบฟังพวกมัน ฉันตายไปแล้วแล้วเนี่ย เฮ้ยพิว พิว เห็น เห็น
ไม่ป้อนน้อง
เห็นธงข้าไหม ธงข้าเป็นประเทศอะไรก็น่าจะรู้
ไปเดินไม่ต้องแวะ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 เขาไม่ต้องแวะ
อ่า เฮ้ย
เก็บตู้เย็น
ได้เวลาการประชุมแล้ว เฮ้ย ตอนนี้แหละ ฉันก็ได้มาอยู่กับ
หม้อต้มถ่ายไว้แล้วอ่ะเก็บใส่ตู้เย็นหน่อย
ได้มาอยู่กลุ่มกับเอง ได้ยังไงธงด้านหลัง นั่นมันเขมรไง ใช่ เฮ้ย มามามาประชุมกันเลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่าเสียเวลาเอา ตอนเนี้ย รู้สึกว่าเหมือนจักร เหมือนว่าจักรวาลนั้นเนี่ย น่าจะต่อ น่าจะมาต่อสู้กับจักรวาลนี้ เพราะฉะนั้น พวกเราร่วมกันวางแผน โดยการลอบสังหารพวกพันธมิตร และเราต้องแกล้งเป็นฝ่ายดี โดยการเอาน้ำไปให้มัน
อืม
กิน
กินน้ำกินน้ำ
และเราจะใส่ยาพิษ โอเคนะ ตามแผน ฮ่าฉันจะบอกอย่างหนึ่งนะ
กินไหมกินยัง กินไหม
จริงๆแล้วฉันเป็นพญาไก่จ้อ
คำเดียวคำเดียวพอ
อ๋อแปลงร่างแล้ว อ่าเดี๋ยวฉันออกไปก่อนนะ
ไป
เฮ้ย
ไป
สามสิบนาทีผ่านไป พวกเองถึงกับนอนเลยหรือ ใช่ครับท่าน ก็มันเหนื่อยอ่ะ โอ้โห ดูแต่พายเรือกว่าจะได้
ย่าย่า
เรามาตั้งค่ายทางนี้ เรามาตั้งค่ายกันที่นี่ก่อน แล้วไม่ที่เอาที่ฐานทัพ มันเราวางแผนแล้วไง มันใกล้ๆกับจักรวาลสกิบิดี้ไง เห็นไหมล่ะ เส้นเส้นเขตแดนมันก็มี แหกตาดูกันบ้าง ไหนอะ ก็ข้าสมมุติขึ้นมาเองไง เอ้า อือหือ กล้องอย่าไปถ่ายตีนมันดิ เอ้ยถ่ายตีฉันหนังแหละ เฮ้ย ลบเร็วมันมีคนยิง รีบเก็บเรือของเขมรไปซะ เฮ้ย แล้วเขา เฮ้ย ป๊อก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  ออกมาได้แล้วครับท่าน เพราะว่าผมจัดการเอง นั่นไง ตัวนั่นไงเห็นปืนมาแล้วนี่แน่ปังป๊อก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 
จี้
ป๊อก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  อ่ะอ่ะอ่ะ นี่ฉันขอเป็นหัวหน้าเองนะ เฮ้ย ตัวอะไรมา ลบ แต่ว่าไม่ต้องแต่ฉันขอเป็นหัวหน้านะ เพราะว่าฉันเป็นพญาไก่โจ้ เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย งั้นเองเป็นรองป๊อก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  ป๊อกแผนอะไรเหรอเดี๋ยวเสก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสกแก้วน้ำมา เดี๋ยวเสกบูน้ำบูฮาวายแม่งเลย แล้วก็ใส่ยาพิษด้วย ได้และเอาไปให้สกิบิดี้มันกินซะ โอเค อุ้ยหืม